สวัสดีครับบูมเมอแรงจันทบุรีครับ วันนี้ได้ไม้ไอติม แบบสีครับ สามสิบบาทนะครับ จะ มาต่อกันแล้วก็ ลองทำแบบสองขา ดั้งเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวลองต่อดูก่อนว่า จะใช้แบบตัวไหนนะครับ ลองวางลายดูว่า จะได้ประมาณตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับผม ครับ ก็ อุปกรณ์ที่จะต้องมีก็หนึ่งหนึ่ง ไม้ติมนะครับ จะ ต่อกันประมาณสามชั้นนะครับ สานกัน เหมือนคล้ายๆกับคลิป ที่เคยทำฮุกนะครับผม แล้วก็ มีกาวลาเท็กซ์นะครับ เอาไว้ทาประสาน กาวร้อนเอาไว้เก็บตามจุดหรือว่าเอาผสมขี้เลื่อยนะครับ โดยฉลุ เอาไว้ตัดนะครับไม้ติม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการต่อ ไม้วางลายไม้นะครับผม แล้วเดี๋ยวมา ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ครับผมก็ หลังจากที่เรา ต่อ ไม้ติมนะครับ นะครับหนึ่งชั้น สองชั้นสามชั้นนะครับ แล้วก็วาดแบบลงไปนะครับ เป็นสองขาดั้งเดิมนะครับ แล้วก็เอาเลื่อยฉลุ ตัดออกมานะครับผม แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ ช่วงที่เราตัดนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมทำการตัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา เก็บรายละเอียดแล้วก็ วาดแบบการขัดปีกนะครับผม อันนี้ต่อสามชั้นนะสามชั้น โอเค ครับผมติดตามตอนต่อไป ครับผมหลังจากตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ทรงแบบ นี้นะครับผม ก็อันนี้ผมก็จะมาร์กรอย ที่จะขัด นะครับ สร้างแรงยกของปีกครับ โอเค ด้านนี้ก็ทำการขัดเก็บ นะครับ ให้เรียบนะครับ ก็สร้างแรงยกช่วงนี้ นะครับผมอันนี้คือร่องรอยนะครับผม โอเค การขัดก็เหมือนเดิมครับ เอาตะไบขัดออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวขัดเสร็จแล้วมา ชมอีกรอบครับผม ครับ สองขาดั้งเดิม จากไม้ไอติม โอเคครับผม ครับหลังจากที่ทำการ ขัดแรงยกนะครับ ของปีกนะครับ ตะไบเก็บกระดาษทรายเก็บแล้วก็ขัด แรงยก ของปีกที่เรามาร์กไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้ประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวต้องไปทำการเทส นะครับ ถ้า ยัง ไม่ดีก็ต้องปรับวงบินกันอีก แต่ถามว่ากลับไหมขับแบบนี้กลับก็คือมันกลับแล้ว บินกลับมาอยู่แล้วครับ แต่มันจะกลับแบบไหน วงบิน ถูกใจหรือเปล่าก็ต้องอยู่ในการปรับแต่งนะครับ จะให้ดู ด้านข้างนะครับของปีกนะครับ ครับ สันปีกก็ขัด นะครับ แล้วก็ขัดช่วงบน ช่วงล่างขัด กระดาษทรายลูบเพื่อให้มัน ลื่นหน่อยเรียบหน่อย ให้เวลาปาไป มันจะโฟลว์ดีขึ้นอากาศจะโฟลว์ดีขึ้นนะครับผม ครับก็ เดี๋ยวทำการทดสอบ นะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับ มวลไม้น้ำหนักดีมากเลยตัวนี้ โอเค เราการทดสอบครับ หลังจาก ทำการทดสอบนะครับที่ขัดปีกไว้เมื่อวานนะครับ ก็ ถามว่ากลับมาไหมก็กลับนะครับบูมเมอแรงกลับมาแต่ ลักษณะการกลับ มันจะ บินสูง แล้วก็ กลับ มาหาตัวเลยนะครับ ยัง ไม่เป็นวงกลม หรือวงรีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ลักษณะการกลับก็ เหมือน ยังนวงๆอยู่นะครับยังไม่ปีกยังไม่คล่องนะครับ เราก็ต้องมาทำการปรับแก้นะครับโดยการ ขัด แรงยก ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ขัดแรงยกทั้งสองปีกให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ สันปีก ขัดสันปีกให้ ให้ slope ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเพิ่มเพิ่มความคล่องของปีกนะครับผม นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการขัด ปรับแก้นะครับผมแล้วก็จะไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเค หลังจากขัดเพิ่มแรงยกนะครับ จะมาทำการทดสอบอีกรอบครับทดสอบครับ โอเค เรียบร้อยครับ สองขาดั้งเดิมจากไม้ไอติมแบบสีครับผม นะครับ อย่างยกครับผม ที่ขัดเพิ่ม โอเค กลับนะครับ ขอบคุณครับบูมเมอแรงจันทบุรีครับ